เราสวัสดีทุกท่านครับผมเข้าสู่ Emerald Plain ชั้น 1ครับผมบาร์ แล้วก็ลาวชนเองครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านครับวันนี้ผมแมดดักเรนเจอร์นะครับ VoRnR6 นั่นเองยินดีต้อนรับทุกท่านเลย เข้ามาสู่ในส่วนของซีรีส์ เซตไซต์เบื้องต้นกับ VoRnR6 จ้าเย้ เอาครับผมตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า site นี้นะครับผมที่เคยเกริ่นมาจากท้ายคลิปก่อนที่ บอกไว้นะครับผมกับคลิปในส่วนของคิดเช่นว่า ฝั่งบาร์เองเนี่ย site เนี้ยนะครับผมเป็น site ที่ต้องเรียกว่า <laughs> เป็น site ที่เปิดหน้าแลกสู้อย่างแท้จริงนะฮะความบันเทิงทุกอย่างนะครับผมถ้าใครอยากจะได้ประสบการณ์นะครับผมที่ดุเดือดเลือดพล่านสไตล์ Rainbow Six Siege X แบบเวอร์ชั่นแบบเดือดที่สุดนะครับผมแล้วทีมคุณกล้าที่จะเล่นด้วย ผมก็มีแผน ไอเดียเบื้องต้นมานำเสนอทุกคนด้วยเช่นกันอ่ะเอางี้ดีกว่านะครับ <laughs> เพราะว่าเอาจริง site นี้เนี่ยตั้งแต่ที่เคยเล่นกันมานะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นโหมดไหนก็ตามทีนะจะเป็น rank จะเป็นquick match หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับผม site นี้คือสนุกมากเพราะว่าประเด็นก็คือว่านอกจากจะเป็นเรื่องของพื้นที่เนี่ยที่มันจะ เปิดเอาจริงคือมันเปิดให้ฝั่งบุกเนี่ยจี้ได้แทบจะทุกทางแล้วนะครับผมอย่างที่2คือฝั่งรับเองเนี่ยมันจะได้ใช้พลังสมองกับเรื่องของการหยิบโอเปอเรเตอร์มากันให้สอดคล้องกันแบบขั้นต่ำคือ 3-5 คนแบบเต็มๆน่าจะเป็น site นี้แหละนะครับผมที่จำเป็นที่จะต้องหยิบเจาะถ้าการเจาะมาได้มากที่สุดเท่าไหร่ คุณหยิบมาให้หมดเลยที่คิดว่าเอามาถ่วงเวลาเขาได้อะแค่นั้นนะครับผมอ่ะเรามาดูในเรื่องของรายละเอียดเบื้องลึกกับ site นี้ครับผมบาร์เลาส์ดีกว่าครับที่ Emerald Plain ว่าเราต้อง reinforce หยิบโอเปอเรเตอร์นะครับผมแล้วอารมณ์ความรู้สึกในเกมนั้นเป็นอย่างไรมาติดตามกันได้ใน คลิปนี้ part นี้ครับผมไปอ่ะเริ่มกันมาตอนนี้เราก็จะเห็นนะครับว่า reinforce ทั้งหมด รบกวนเลยฮะต้องใช้10แผ่นจริงๆนะครับผมมีตรงไหนบ้างนะครับผมก็จะมีในส่วนของ2แผ่นตรงในส่วนห้อง pool ที่มันออกไปถึงบริเวณข้างนอกเลยนะครับผมและอีก2แผ่นนะครับผมจาก pool กับห้อง mudroom นะครับอีก2แผ่น ฝั่งของเราเองนะครับผมก็2แผ่นด้วยเช่นกันนะครับตรงนี้ที่เราต้องใช้และ2แผ่นที่ใช้ตรงในส่วนของหน้า site คือจะเป็นส่วนของบาร์กับสต็อก อันนี้จะติ้งต่างไปนิดหน่อยว่าทำไมต้อง reinforce นะครับผมแต่อยากให้ reinforce นะครับ2แผ่นและทีนี้เนี่ยมันก็คือใช้ไปแล้ว8เหลืออีก2แผ่นใช้ตรงไหนบ้างนะครับก็คือใช้ที่ชั้น2ครับทุกคนไปใช้ทางด้านในส่วน Hunting Hall 1แผ่น นะและอันสุดท้ายคือ Waiting Room ครับผม1แผ่นครับเพราะว่ากันในส่วนของบริเวณที่เขาเข้ามาจากในส่วนของระเบียงตรงหน้า main lobby เนาะแล้วสามารถที่จะพุ่งเข้ามายึดในส่วนของ top เขียวได้อันนี้คือควรจะปิดทิ้งไว้นะครับครบแล้ว10แผ่นครับทุกคนทีนี้คำถามก็คือ ธรรมชาติของลักษณะการตีคืออะไรนะครับ ถ้าเอาเป็นแบบไม่มีเรื่องของระบบแบนแบบเวอร์ชันใหม่เข้ามาเกี่ยวข้อง คิดง่ายๆเลยนะครับผมแบบว่าแบนเป็นสูตรเลย สิ่งที่เราเจอกันใน การเล่นจริงๆเนี่ยก็คือว่า ถ้าไม่คิดอะไรมากเลยนะเขาจะหยิบตัวเจาะมาหนึ่งตัววิ่งมาเจาะคุณเลยตรงฝั่งพูนะครับผมแล้วประเด็นคือตรงฝั่งบาร์แล้วมันจะเจอหน้า site เลยเขาจะเดินจี้คุณนะ เสร็จแล้วฝั่งของล็อบบี้เองนะครับผมหรือแม้กระทั่งฝั่งเขียวนะตรงนี้จะเป็นทางด้านซ้ายมือเนาะเห็นไหมทุกคนเขาก็สามารถที่จะจี้คุณได้เลยทันทีนะครับผมในส่วนของผนังการเจาะ คือหยิบเจาะมาได้หรือแม้กระทั่งเดินจี้ได้เขาทำหมดเลยครับง่ายนิดเดียวแล้วเวลาทั้งหมดตรงนี้ใช้ไม่ถึง30วิดีด้วยซ้ำ โดยเฉพาะถ้าเกิดกรณีที่แบบว่าเจาะเร็วจีพี่จ๋าเลยนะครับไม่มีการเจาะเนี่ย มันใช้เวลาแค่ประมาณไม่เกิน35วินาทีเท่านั้นแล้วเท่ากับว่าคุณจะโดนกดดันพื้นที่ เต็มๆแล้วถ้าเกิดสมมติฝั่งบุกดันทะลึ่งซาดิสอีกนะครับผมบาร์สต็อกดันทะลึ่งจะมาเจาะอีกนะครับ แล้วประเด็นคือฝั่งเขียวเขายึดได้ประมาณนึงเขายึดไล่โซนให้เราไม่สามารถที่จะออกมาตรงฝั่งหน้าเลาช์ได้เนี่ยมาตรงเขียวได้เนี่ยนะครับ เขาก็มาเจาะตรงบริเวณพื้นที่ในส่วนของฝั่งเขียวเพิ่มเติมเข้ามาอีก คิดสภาพไม่ออกครับว่าเล่นจังหวะต่อไปเนี่ยบริเวณที่ฝั่งรับจะสามารถยืนได้มันจะยืนตรงไหนได้บ้าง ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันคือแทบจะแบบต้องเกาะกำแพง เกาะหลบใช่ไหมหลังบาร์ตรงฝั่งบาร์ลึกก็ต้องมายืนแถวนี้แทนไหมนะครับผมแต่ว่าประเด็นก็คือฝั่งโต๊ะพูที่อยู่ข้างนอกฝั่งบุกเขาเดินจี้มามองหาได้ฝั่งหลังเราก็ยืนเกาะได้หน่อยนึงนึกภาพตามทันไหมฮะมันจะกลายเป็นว่า คุณจะไม่มีพื้นที่ยืน ที่จะสวนคืน ในส่วนของฝั่งบุกได้มากนักฝั่งบุกเขาจะเลือกทำเลยครับว่าเขาจะมีแฟดอย่าลืมนะฝั่งบุกยังเหลือแฟดบ้างเหลือ smoke บ้างเหลืออะไรบ้างฝั่งเรามีอะไรบ้างล่ะนะครับผมถ้าเกิดเราปล่อยให้เขาเจาะได้เนี่ยคือปัญหาที่เกิดขึ้นในหน้างานจริงๆ ก็ไม่เกินนาทีครึ่งอ่ะก็รู้เรื่องแล้วนะครับว่าเราจะแพ้หรือเราจะชนะในราวนี้โอเคปะคือเงื่อนไขมันจะแบบว่า <laughs> มีแค่นี้เลยจริงๆนะครับผมทั้งหมดมีแค่นี้จริงๆ ทีนี้ประเด็นก็คือว่ามันจะกลายเป็นว่าเราต้องมารีบวกมาดูในเรื่องโอเปอเรเตอร์ว่าเราสามารถที่จะหยิบอะไรได้ไหม หรือว่าเราสามารถที่จะยืดหยุ่นอะไรได้บ้างต้องบอกว่า ยืดหยุ่นยากแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะครับ ก่อนที่จะไปเรื่องโอเปอเรเตอร์ขอขยี้เรื่องของ gadget ที่หรือว่าจะเป็นเรื่องของ line of sight เพิ่มเติมนิดหนึ่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นเว้านะครับผมแบบ เว้าข้ามนะครับผมเป็น rotate เว้าข้ามอันนี้เป็น line of sight นะครับผมแล้วก็จะมีของถ่วงตามจุดเข้าต่างๆนะที่เขาสามารถเดินจี้ได้เลยในจังหวะแรกก็คือเยอะอยู่นะ4อันส่วนข้างบนเนี่ยอันเนี้ยละไว้ในฐานที่ถ้าเกิดมันเหลือนะครับแล้วก็จะมีตัวของ หน้าทางเข้าของฝั่งบัวนะครับผมถ่วงไว้อีก1ชุดแล้วก็จะมีอันเนี้ยถ้าเกิดเหลือก็ดีเหมือนกันนะครับผมก็เหลือถ้าเหลือนะครับเพราะว่าประเด็นก็คือว่าเพื่อนที่สามารถเล่นนอก site ได้นะครับผมตัว trick กัน trick นะฮะมี1คนตรงนี้1คนตรงนี้รอ support นะครับแล้วก็ต้องมาเฝ้าตรงบาร์สต็อกตรงนี้อีก1คน ถ้าว่าคนที่เล่นอยู่ข้างบนตอนนี้มันก็จะมีแค่2คนนะครับผมข้างบนเนี่ยมันก็จะมีฝั่งทางด้านในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรบริเวณที่เป็นฝั่งเขียวนะครับผมแล้วเขาจะต้องเดินวกขึ้นมาข้างบนตรงนี้ก็คือจะเป็น1คนเนาะอันนี้คือคนเดียวกันนะครับ1คนอันนี้คือคนที่4แล้วคนที่5โดยปกติสุขเนี่ยเพื่อไม่ให้มาเจาะ hatch เร็วนะครับผมแล้วทำให้ในส่วนของฝั่งบาร์เล่นไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องมีบริเวณนี้อีก1คนนะครับผมซึ่งต้องดูทางด้าน library แล้วก็ต้องวกมาดูทางด้านในส่วนของทางเข้าฝั่งบัวใช่ไหมไอเดียหลักๆมันจะเป็นประมาณนี้ไว้ทุกคนนะ แล้วไซต์อันเนี้ยใช้เผื่ออะไรใช้เผื่อกรณีที่ว่าฝั่งบาร์สต็อกเนี่ยมันเงียบเขาจะได้วิ่งมาสลับตรงหลังบาร์แล้วตรงหลังบาร์ตรงเนี้ยเขาสามารถที่จะมอง cross ช่วย cross ได้ในกรณีที่ฝั่งนี้เนี่ยมีปัญหาหรือว่าเผื่อดักลักไก่คนที่เดินเข้ามาด้านล่างตรงนี้ได้นะครับผมทำให้เพื่อนสามารถที่ยังโฟกัสในเรื่องของการ trick ในการโฮในการ delay การเจาะด้านหน้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองโอเคไหมเห็นภาพตามทันนะ อันนี้ก็จะเป็นแค่ทฤษฎีไอเดียคร่าวๆนะครับผมถึงส่วนใหญ่ที่มันจะเป็นนะครับผมแต่ถ้าเกิดโดนยิงที่แทะโทปูปังโป้งแล้วหายอันนี้ก็อีกเรื่องนึงอันนี้ผมก็ไม่รู้จะแล้วนะครับผม <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่เอาตัวรอดกันเองแล้วกันนะพี่น้องครับอะไรอย่างเงี้ยโอเค ก็พอเสร็จตรงนี้เนี่ยเรื่องของไอเดียคร่าวๆเราก็จะเห็นแล้วว่าเราจะต้องมาการเจาะบริเวณไหนบ้างใช่ไหมนะครับ ที่เราจะต้องระวังใช่ไหมหรือในกรณีที่แบบว่าตรงนี้จะมาเจาะตรงฝั่งบาร์เร็วแทนคนที่รอ trick ตรงนี้เนี่ย มีของอะไรที่สามารถอย่างทูบาร์ใช่ปะปาข้ามได้เนี่ยก็ใช้แล้วแซวนี้ได้ช่วยด้วยเช่นกัน ตัวโอเปอเรเตอร์นะครับผมทุกท่านก็เลยจะเป็นอย่างที่เห็นก็คือว่าเฮ้ย ผมก็เลยหยิบมาเท่าที่มันจะเป็นไปได้ในเรื่องของตัวฝั่งรับที่เป็นการเจาะนั่นก็คือคาอิดบัณฑิตมิว ยืน3เลยนะครับผม <laughs> แล้วก็มีทูบ้าเหตุผลที่ต้องเอาทูบ้ามาช่วยด้วยเป็นตัวที่4ในตัวซับการสกินการเจาะเพราะอะไรเพราะหน้างานความเป็นจริง ผมพยายามหา มุมที่คาอิดเนี่ยสามารถที่จะใช้นะครับผมจริงๆอ่ะแฮตอ่ะคาอิดใช้ไปแล้ว1อันถูกป่ะ นะครับผมแล้วคาอิดเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันควรใช้ไม่มุมทางด้านฝั่งของโต๊ะพู หน้าเจาะ ก็จะเป็นฝั่งของฝั่งเราด้านหลัง แต่ว่าความเป็นไปได้ฝั่งเราด้านหลังเนี่ยต่ำสุดผมว่าให้มันมิวแทนแล้วกันถ้าว่าคาอิดเนี่ยมันต้องใช้บริเวณนี้แทนอ่ะไอฝั่งของพูที่มันต้องเข้ามา ส่วนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นบัณฑิตในการที่จะใช้เอามา trick เพราะเป็น active ใช่ไหมหรือไม่ก็คาอิดเนี่ยนะครับผมก็มารอแปะ อันนี้ทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมอ่ะตรงกำแพงฝั่งของบาร์สต็อกกับบาร์ ใช่ไหมแล้วให้บัณฑิตเนี่ยเป็นตัวที่จะวางไฟฟ้ารอ trick ด้านหน้านะครับผม4อันบริเวณด้านหน้าตรงนี้ให้หมดหรือตรงนี้ใช้เป็นมิวก็ได้แล้วบัณฑิตก็คือแค่รอให้เขาจ่ายของมาแล้วค่อยรอ trick หน้างาน และมิวนะครับผมนอกจากเอามาใช้การเจาะได้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ในเรื่องของการดักโดรนเดี๋ยวผมจะพาไปดูให้ว่าช่องโดรนเนี่ยในส่วนของ site นี้มีตรงไหนบ้างที่คุณจะต้องระวังเพราะว่า Mute Jam เนี่ยถ้าเกิดไปกันในช่วงของช็อคโดรนได้เนี่ยมันก็สามารถคนที่จะลักไก่ในเรื่องของการเล่นโดรนอย่างเช่นพวก Twitch Brava เข้ามาล็อบบี้แต่แล้วก็วิ่งเข้ามาไหล zap ของนะครับผมซึ่งมันจะมีช่องรูโดรนนะครับผมเข้ามาได้นะครับผมหรืออ้อมมาแล้วลักไก่ตรงนี้ก็เข้ามาได้เหมือนกันนะครับผมตรงเนี้ยมันก็สามารถที่จะทำให้ info เข้า site เราน้อยลงใช่ไหมรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนบ้างใน site น้อยลงแล้วเราก็สามารถที่จะ trick เพื่อซื้อเวลาช่วงต้นเกมได้ดีมากขึ้นเป็นตามลำดับเนาะอันเนี้ยค่อนข้างที่จะสำคัญโอเคไหม แต่ อีกอันนึงที่ผมจะทิ้งเป็นไอเดียไว้ก็คือว่า ความเป็นจริงเนี่ย บัณฑิต กับคาอิด ที่เห็นตอนนี้เลยนะที่ผมเจอเองเนี่ยค่อนข้างที่จะโดนแบน ค่อนข้างเยอะหน้างานความเป็นจริงก็คือว่าตัวที่สามารถการเจาะได้เนี่ยคาอิดอาจจะหายไปแฮชมันอาจจะ แฮชตัวของแฮชอาจจะไม่มีไฟฟ้าคาอิดซึ่งนั่นก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็คืออะไรเราก็ไล่ให้เขาไปอยู่ข้างบน เนาะถ้าเกิดสมมติกรณีที่ยังเหลือบัณฑิตไว้แต่ถ้าเกิดสมมติบัณฑิตคาอิดหาย คุณก็ต้องจำเป็นเล่นมิว คู่กับทางด้านของทูบ้าหรือเปล่าใช่ไหมนะครับผมแล้วมาการบริเวณตรงไหนที่สำคัญที่สุดในการที่จะให้ site ไม่ให้แตกนั่นคือบริเวณตรง pool เว้ย กับตัวบริเวณของเขาเรียกว่าอะไรนะ ฝั่งของบาร์นะครับผมเป็นที่สำคัญตรงเนี้ย พอที่จะถ่วงเวลาให้เขาขุดได้ในประมาณหนึ่งผมเชื่อว่าส่วนใหญ่จะเป็นช่วงกลางเกมต้นเกมน่าจะยากระดับหนึ่งเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะมีตัวที่อยู่ตรงฝั่งล่างเขียวของเราคอยสวิงช่วยถูกไหมนะครับผมคอยสวิงช่วยอยู่ละทำให้ในเรื่องของการเจาะตรงเนี้ยเขาปาของมาเจาะใช่ไหมหรือจะเป็นเทอร์ไมเดินเข้ามาเจาะโดนยิงดีวะใช่ไหมนะครับผมจากที่เรามีตัวโฮอยู่ตรงฝั่งบันไดเขียวอยู่แล้วนะครับคอยสู้อันเนี้ยผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นดังนั้นก็คือหน้าที่ถ้าเกิดสมมติมันเหลือแค่2ตัวสิ่งที่สำคัญที่สุดคือถ่วงเวลาให้ตรงเนี้ยเจาะช้าที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วที่เหลือก็คือรอจังหวะ เขาเดินไหลมาหรือเปล่านะครับผมอีกหนึ่งอันที่เขาสามารถจี้ได้แต่เสียเวลาเจาะได้ก็คือจะเป็นฝั่งของ bar stock นะพอ bar stock เสร็จปุ๊บเท่ากับพื้นที่ในการเล่นคุณก็ต้องฝึกแล้วนะครับผมว่าพื้นที่ในการที่โซนที่คุณยืนคือได้ประมาณไหน ระหว่างเกมนั่นเองเห็นปะอย่างเงี้ยโอกาสก็มีความเป็นไปได้สูงเนาะที่จะรอดแล้วก็มีลุ้นแบบว่ายืนสวนคืนคู่ต่อสู้ ที่พยายามที่จะจี้เข้าหาคุณตลอดเวลาแน่นอนกับ meta นี้ ปะมีคำถามก็สามารถที่จะลอง พูดคุยในคอมเมนต์นะครับผมแต่หน้างานจริงเราไปดูกันในเกมครับผมอ่ะ อีกแล้ว ไม่ทันไม่เป็นไร นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวตัวดูให้ดูในเรื่องของบาร์นะเดี๋ยวผมจะหยิบมาเป็นทางด้านตัวของมิวนะครับผมในรอบนี้เพราะว่าเอาจริงคือตัวของมิวเองเนี่ยจะได้เห็นภาพไงว่าเวลามาวาง Mute Jam อารมณ์ความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมส่วนคาอิดเนี่ยมันง่ายอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนัก ในเรื่องของการ setting เซตไซเนาะนะ โอเค Emerald Plain เริ่มกันเลย let's go ไป ก็ต้องบอกนะ ว่าหน้างานความเป็นจริงถ้าเกิดไม่พูดถึงเรื่อง setsite ไม่พูดถึงเรื่องโอเปอเรเตอร์อะไรนะปกติผมก็วิ่งไปซัดแล้วหน้าบาร์สต็อก สู้เลย ฝั่งเขียวสู้เลยล็อบบี้จะเดินเข้าสู้เลย <laughs> แล้วก็หรือไม่ก็ผมก็จะก้มหน้าก้มตารอ trick นะฮะ trick สุดให้เพื่อนนะครับผมแล้วก็ดูท่าทีของเพื่อนว่าเพื่อนจะไหวหรือเปล่าวะ นะถ้าเพื่อนไหวนะครับผมก็เต็มที่นะแต่ถ้าเกิดเพื่อนไม่ไหวผมก็ทิ้งเรื่องของ การเจาะใช่ไหมพอเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะแบบว่าเขาเรียกว่าไง พอเสร็จปุ๊บก็ ออกไปสู้ช่วยเพื่อนเลยทิ้งเจาะไปเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนกำลังซวยอะไรก็ว่าไป ตรงนี้2แผ่นก่อนเนาะอันนี้ก็เป็น rotate ตรงนี้เป็น line of sight เนาะนะครับผม โอเคแล้วอันนี้ก็2แผ่น ทีนี้ถ้าเกิดสมมติเป็น mute กันเจาะตรงเนี้ย ทิ้งไว้ให้เพื่อนก็ได้นะครับผมเห็นปะตรงเนี้ยอันนี้ไม่มีเห็นปะช่องรูโดน ช่องรูโดนตรงเนี้ยที่มันเป็นปัญหาตัวแรกอ่ะอันนี้คือ mute jam ตรงเนี้ยวางได้ นะครับผม แล้ว mute jam อันที่2อ่ะที่สามารถวางคือตรงนี้อันที่2วางไว้ด้านใน นะครับผมแล้วก็อันเนี้ย reinforce 2แผ่นอีก2แผ่นเนาะ ไม่ให้โดนเข้ามานะครับ ตัวอันเนี้ยที่อย่างที่บอกคือคาอิด มาหาช่องรูโดรนกันดีกว่าเผื่อว่าโดรนเข้าตรงนี้ถ้าเกิดมันทะลุเข้ามาได้ก็ตรงนี้จะมีช่องรูโดรนครับ แล้วก็เข้ามานี้ก็คือจะเป็นช่องรูโดรนซึ่งช่องรูโดรนเนี้ยมันจะมา จากทางด้านในส่วนของ ตัวเฟลเพจครับ นี่ก็วาง mute jam ได้ อันนี้ก็แค่ต้องระวัง จะปล่อยแล้วก็จะมากันตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่นะครับผม เนี่ยช่องรูโดรนมันก็จะแบบมีที่มันจี้จากนอกอาคารได้เลยส่วนเนี้ยมาจากในอาคาร ซึ่งในอาคารเดี๋ยวพาไปดู reinforce เหลือ2แผ่นข้างบนเนาะแต่ช่างมัน พามาดู เนี่ยพอมาเสร็จเนี่ยเขาเดินเข้าล็อบบี้มาคือเขาก็จะมาปาเจาะได้ใช่ไหมถ้าเกิดเป็นเอสเป็นทิวนาอะไรว่าไป เรามีเนี่ยก็จะมีโดรนตรงนี้นะครับผมซึ่งไอ้ตรงเนี้ย ถ้าเราเฝ้าอะไรไว้อยู่แล้วเดินมาก็คือก็ค่อนข้างที่จะชิล อย่างที่บอกครับว่าตรงล็อบบี้ควรมีของอะไรไว้หน่อยเพราะว่า ประเด็นก็คือพอเรายืนตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ตรงนี้เป็นกำบังแต่ว่าด้านหลังเราจะโล่งใช่ไหมเขาเดินมายิงฟรีได้เราต้องระวังถ้าเกิดสมมติว่าเขาจะเจาะเราก็สามารถเอาตรงนี้ได้สมมติว่าเขาไล่กดดันมาตรงล็อบบี้ด้วยจุดที่สามารถที่จะทำได้อันนี้ก็คือจะเป็นเทคนิคนะครับผมว่านี่คือทำไมผมถึงขอว่าให้มา reinforce ข้างบนตรงนี้ด้วย1แผ่น แล้วก็ hatch reinforce ไปเลย แล้วตรงนี้เสร็จปุ๊บไม่คิดอะไรมาก ยิงป้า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 งแล้ววิ่งไปเลย ถ้าเกิดเปิดได้นะ เปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แค่จำไว้ก็พอครับ เพราะมันสามารถที่จะ ยื้อจังหวะได้อีกนะฮะในเรื่องของการ trick plant ไอ้ trick เจาะนะครับปิดเสร็จอ่ะตรงนี้ก็วางของไว้ ตรงนั้นก็วางของถ่วงไว้หรือซาวคิวอะไรสักอย่างที่เป็นปี๊บๆก็ได้ถ้าเดินมาเสร็จ ตอนที่ยืนโฮตรงนี้ เราก็สามารถที่จะมาตั้งหลักได้ เดินขึ้นมาเหรอเพี้ย เนี่ยมันก็จะดักในส่วนของคนที่มาลักไก่นะครับผมที่จะเดินไหลเข้ามาเข้า site ข้างล่างได้เหมือนกันอ่ะ ทีนี้เรามาดูตรงมุมนี้นิดหนึ่งครับผมทีนี้มุมนี้นะครับผมก็จะเห็นนะฮะว่ามันจะมองเห็นเป็นหน้าเจาะเลยเห็นปะถ้าเกิดสมมติเป็นเทอร์ไมต์มาแปะยิงฟรีถ้าเกิดตรงนี้มาเป็นเอสฮิมานะยิงฟรีเป็นโดนัทยิงฟรีมีคนเดินเข้ายิงฟรี อ่ะจังหวะตอนต้นเกมเราก็ทำดุตรงนี้ซะหรือเนี่ยเดินตรงนี้ซะนะครับผม รอดักเล่นบริเวณนี้ อ่ะแล้วก็แบบเดินฉาบสู้ตรงนี้ต่อได้หนึ่งจังหวะ แล้วอย่างที่บอกยืนโฮได้พอเสร็จปุ๊บไม่ได้เสร็จปุ๊บไปแล้วโว้ย แต่ไม่กลับ site โว้ยมาช่วยเพื่อนต่อ เฮ้ยจะเจาะน้องหรือจะเดินเข้าอ่ะน้องโดนนะเนี่ยเห็นไหมแล้วเราก็มาเล่นมุมนี้ได้ เนี่ยเราก็เล่นมุมนี้ได้เดินเข้ามาลึกหรือเดินขึ้นบันไดเขียวมาหาเราใช่ปะ โอ้เฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยช่วยไม่ได้แล้วนะต้องดูแลตัวเองไงปะก็คือสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ ก็ snap check hallway คนที่เข้ามาตรงฝั่งบัวนะครับผม แต่ต้องระวังตรงนี้เหมือนกันซึ่งอันเนี้ยอย่างน้อยก็มี half wall คุณก็แค่ต้องลุกขึ้นมาเช็ค นะเพื่อนที่อยู่บริเวณนี้นะครับผมก็เขาก็จะ cover อะไรให้ก็ตามแต่ก็ว่ากันไปโอเค นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่อยู่ข้างบนนะครับ ถึงได้บอกว่าคาอิดอะถ้าเกิดไม่โดนแทชเชอร์อะไรหรืออะไรอะมันไม่สามารถที่จะ เจาะหาในทางด้านของคาอิดซึ่งมันยากมากต้องใช้แทชเชอร์ EMP Impact อะไรก็ว่าไปนะครับผมส่วนบริเวณหนึ่งที่น่าสนใจคือมุมนี้นะครับผมที่คุณจะโดนมานะครับก็คือว่ามันจะมีคนเล่นเป็นอ่ะอันนี้คือต้องระวังเลยคนเล่นเป็นอ่ะ คือเขาอ่ะชอบเข้ามาตรงนี้เลยเว้ยแบบโป้งแล้วก็คือทุบตรงเนี้ย ลองทุบหน่อยเยอะๆหน่อยจะได้เห็นภาพ แล้วเขาสามารถที่จะมาล็อกพิกเซลคุณได้นะเว้ย อันนี้คือนานๆทีผมโดนนะเว้ย แต่แบบนานมากแล้วอ่ะนานมากแล้วแล้วเขาล็อกอะล็อกเนี้ย ล็อกเนี้ย ล็อกเลยเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยตูมหายไปนะครับผมหรือไม่เขาก็จะเอา sledge มาจี้ใช่ไหม ลองเปิดเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าตรงกลางไม่มีใครเลยมาคุมเขาก็เดินมาจี้ตรงนี้ได้ฟรีใช่ไหมเขารอ แล้วเขาก็รอล็อกเห็นปะ มันเห็นมุมแม้กระทั่งแบบว่ากำลังรอ trick อยู่อะตรงเนี้ยระวังให้ดีแล้วกันนะโอเคปะ นะครับผมอันนี้ก็แจ้งไว้เพื่อทราบนะครับผมว่าจุดอ่อนถ้าคุณเล่นเนี่ยคุณต้องระวังไว้นะครับผมคือถ้าเกิดเป็นมุมเนี้ยมันจะยังไม่เห็น แต่ถ้าเกิดเขาเดินเข้ามามุมนี้ปุ๊บ เขาจะเห็นคน trick ละนะครับผม จุดว้าวุ่นเลยบอกเลยนะครับหรือเดินเข้ามาจากอาร์ไคฟ์นะครับผมแล้ว เดินลงมา นั่นคือก็จะวกกลับมาว่าทำไมถึงผมได้บอกว่าเฮ้ยข้างบนอ่ะคนมีบริเวณตรงนี้ไว้1คน ใช่ไหมนะครับผมคอยปัดเป่าได้นะครับผมแล้วมีของถ่วงไว้ประมาณหนึ่งใช่ไหมอย่างที่บอกนะครับ นะแล้วก็ตรงนี้1คนจะได้ขึ้นมาวกแล้วขึ้นมาดูแลแล้วก็จะมายืน mark ตรงนี้ได้แล้วสามารถที่จะ swing check บนลงล่างอะไรก็ว่าไปใช่ไหม หรือว่าถ้ามันโดนเข้ามาตรงนี้เยอะก็คือช่วยเติมเพื่อนได้เต็มที่ อ่ะก็ประมาณนี้ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้เลยนะก็ นั่นแหละฮะก็ถือว่ามันทีนี้ความมันต่อไปที่เราจะต้องขยี้กันต่อคือในความเป็นจริงเราไม่สามารถที่จะ trick ได้หรอก นะยากมากนะครับผมจะเอา สรุปก็คือเรื่องของการโดนเจาะเนี่ยยังไงตรงเนี้ยก็คือโดนเจาะอยู่ดี อยากให้ทุกคนชินกับอะไรครับชินกับ line of sight ที่อยู่ใน site ตรงนี้ ตรงนี้อาจจะเปิดไม่หมดก็ได้นะครับผมนะแล้วก็ค่อยมาเปิดทีหลังก็ได้อย่างที่บอกคือตรงนี้ rotate ไว้ก่อนแล้วก็ปังๆไว้หน่อยเพราะว่าตอนนี้คือคนที่มายืนตรงนี้ใช่ไหมก็สามารถที่จะยืนซ้อนนะครับผมแล้วรอช่วยนะครับผมกรณีที่แบบเดินเข้าล็อบบี้มุมเนี้ยเปิดซ้ายติดไว้หนึ่งอันได้ตรงกลางยังไม่ต้องยิงก็ได้นะครับผมแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยอยากให้ชินกับในเรื่อง ของจังหวะบาร์เห็นปะ bar stock มาหรือเปล่าไม่มาเอาเรามาดูตรงนี้ได้เอ้ยตรงฝั่งนี้เพื่อนเราดูไหม hatch เราเปิดหรือยังเพราะ hatch เนี้ยมันไล่ได้หมดเลยแต่ถ้าเกิดเขาไม่เปิดเราก็สามารถยืนตรงนี้เป็นตัว anchor นะครับผมจุด cross ตรงนี้ได้ ควบคู่กับบริเวณที่อยู่ตรงนี้นะครับผมอันเนี้ยทุบได้ทุบนะ พอทำให้เราได้พื้นที่ยืนเพิ่ม เนี่ยคุณก็จะมาไล่พื้นที่ได้นะครับผมถ้าเกิดบริเวณเจาะ พอขวาตรงนี้มันมีกล้องอยู่เพื่อนก็ดูกล้องไปหรือไม่ก็ยืนคอร์ให้นะครับผมแล้วเกิดมีเพื่อนตรงนี้ที่อยู่ชิดเขาก็โดนไปแล้วก็ล็อกตรงหน้าเจาะให้เพื่อน combo กับตรงนี้นะครับผมแล้วก็มา พอเสร็จปุ๊บฝั่งนี้เพื่อนเขา cover ตรงน้ำพุได้แล้วก็เตรียมตัวตรงหน้าประตูได้เหมือนกันปาด ปาดเห็นปะปาด ปาดแล้วก็รอ ล็อกเสร็จแล้วก็มาตรงหน้าเจาะได้มุมนี้ช่วยเพื่อนเติมนะครับผม อันเนี้ยถ้าเป็นบริเวณในส่วนของเจาะที่เป็นหน้าโต๊ะพูลส่วนใหญ่มันจะเป็นอารมณ์นี้ ดังนั้นคืออยากให้ฝึกไว้เพราะไล่มาเสร็จปุ๊บหน้าเจาะไม่มีใช่ปะเอาฉาบซ้ายมาค่อยไล่เป้าไล่เป้าไล่เป้าเขียวเขียว เขียวเขียวมาเสร็จอ่ะ หรือก็จะมีอีก way นึงก็คือเรามาเนียนเลย ฮึบ เนียนเลย แต่ปกติแล้วก็พิกเซลตั้งรอแหละเพราะยังไงก็ได้เปรียบกว่าเห็นปะมุมมันแบบมองเห็นเยอะอยู่นะ นะครับผมถ้าเกิดเดินหลุดมาจากประตูก็เจอมุมที่ผมเนี่ยกำลังล็อกไว้อยู่เลยนะครับผมตรงนี้ เพี้ยเข้าไปเพี้ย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  และมุมนี้เองเนี่ยก็สามารถที่จะล็อกหน้าเจาะได้เช่นกัน เห็นไหมนะครับผมก็ถือว่าสวย ถือว่าสวยเลยทีเดียว ทีนี้อันเนี้ยคือเจอเคสที่บ่อยสุดแล้วนะครับผม เคสที่บ่อยต่อมาก็คือว่าเขาจะเจาะไอ้ตรงนี้นะครับผมกับตรงนี้ไล่ นะ แล้วก็ถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยคือเขาจะเริ่มกดดันคนไล่ฆ่าที่อยู่ใน site แต่เคสที่เจอน้อยมากๆเลยนะ เจอน้อยมากๆเลยนะ ก็คือจะเป็นเคสที่ตีเข้าทางด้านฝั่งล็อบบี้นวดข้างบนเปิด hatch ทิ้งแล้วก็จะมาเปิดตรงนี้ครับ อันนี้น้อยมากเลย เพราะด้วยความที่คนเลือก site นี้น้อยแหละ <laughs> เนี่ยมุมเนี้ยนะครับผมจะค่อนข้างน้อยนะครับผมน้อยมากน้อยมากจะมาเจาะตรงนี้แต่ถ้าเกิด เริ่มเป็นอ่ะเขาจะเห็นว่าตรงเนี้ยเป็นโอกาสที่เวลาเขาเปิดด้านหน้าตรงนี้ได้เสร็จใช่ปะ จุดที่เขาจะยืนได้จริงๆเขารู้อยู่แล้วหลังบาร์มันวุ่นวายครับแล้วปะทะเขาสู้แน่นอน เขาไปยึดจุดที่เขาแบบสามารถที่จะยึดแบบโฮได้สบายๆใช่ปะ นะล็อบบี้อย่างเงี้ยล็อกค้างไว้ไม่ให้เดินออกมาล็อกไว้แต่แล้วก็อีกคนนึงก็ล็อกไว้ไม่ให้เขาสวิงมาจากทางด้านฝั่งของฝั่งนี้นะครับผมข้างบนเขาชัวร์ได้ประมาณนึงเอาเป็นว่าชัวร์แล้วกันเขาก็จะมาเจาะไล่อย่างนี้คนที่อยู่หลังเล้า กับด้านหน้าถ้าเกิดสุดด้านหน้าเจาะได้ด้วยมันกลายเป็นว่ามันโดนล้อม จากทุกที่ทุกทางใช่ไหม แล้วตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะ แล้วไปเปิดแค่ด้านหน้าอย่างเงี้ยเขาก็กดดันตรงนี้เคลียร์เสร็จปุ๊บเลือกที่จะ planting ฝั่งนี้ได้เต็มๆเลย ซึ่งอันนี้ก็เสียวไส้สุดๆนะครับผม แล้วประเด็นคือหลังบาร์อย่างที่บอกคือ มันโดนล็อกมาแล้วมันยังไงอะ คือมันจะ กำแพงเงี้ยเหรอเราเซลข้ามเงี้ยเหรอไม่ได้มันทำไม่ได้เลยครับ มันต้อง peek สู้อะแล้วดูมุม peek ดิเสียเปรียบจัดเลย แล้วเขา plant ชิดมุมเนี้ย พอคุณ plant ชิดมุมเนี้ยหน้าเจาะเขาล็อกคุณอยู่ปะ นึกออกปะมันต้องมาแบบอย่างเงี้ยคือต้องแบบมาปาดนี้เสร็จจะหลบชิดเนาะ <laughs> แล้วก็มาเช็คตรงนี้ไม่มีเสร็จปุ๊บคุณก็ต้องมาไล่เป้าตรงนี้ต่อแล้วหาว่า plant ตรงนั้นใช่ไหม แล้วหน้าเจาะล่ะยังไงอะ แบบนั่นแหละก็ตามนั้นนะครับผม แต่ก็ถือว่าน้อยแค่บอกให้ฟังเฉยๆว่ามันมีโอกาสมันมีโอกาสไม่ใช่ไม่มีโอกาสนั่นคือประเด็นว่าทำไมถึงควรจะมีตัวกันเจาะให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่า กรอบตรงเนี้ยกรอบบาร์เนี่ยผมมั่นใจว่าน่าจะยาก ที่จะเจาะได้เร็ววันเนาะเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วมันต้องสู้มันต้องยื้ออะไรหนึ่งจังหวะ แต่ว่าไอ้กรอบพวกนี้ที่ผมปิงอ่ะโอกาสที่จะฝั่งบุกอ่ะเอื้อให้เจาะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายถ้าเกิดสมมติว่าเตรียมตัวมาดีพอแล้วผมเชื่อว่าโดยธรรมชาติเนี่ยเตรียมตัวมาดีด้วย ผมจะไม่ประมาทถูกไหมนะครับผม <laughs> มันก็จะเป็น challenge มากๆเลยนะครับผมนะ โดนเปิด2ใน3นี้เมื่อไหร่ความบรรลัยค่อนข้างที่จะมาเยือนก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับผมยื้อแรกเสียหายไม่เป็นไรแต่จังหวะต่อไปคุณควรที่จะเลือก สู้ยื้อแหละนะครับเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยให้มันเจาะหมดเนี่ย ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับผม กำแพงนี้กับกำแพงนี้ปล่อยเจาะได้ถ้าเกิดยื้อเต็มที่แล้วนะก็ปล่อยเจาะได้ประมาณหนึ่งเพราะว่าเข้ามาเสร็จเนี่ยเขายังไม่สามารถที่จะ plant ตรงนี้ได้นะเขาต้องเข้ามา plant ตรงนี้นะครับผมเนี่ยอย่างน้อยก็คือเปิดเป็นลายมุมใช่ไหมของเขาแล้วเราก็ยังมีมุมในเรื่องของการยื้อบริเวณนี้อยู่ อ่ะให้เพื่อนคอร์สเข้ามานะครับผมเห็นปะ เนี่ยประมาณนี้ ใช่ไหมมันก็จะสามารถ plant ได้ในส่วนของเลาส์กับทางด้านฝั่งของบาร์เท่านั้นเนี่ยก็แค่ยื้อให้เขาเข้ามาหา นั่นแหละแต่ว่าก็พูดยากอยู่ดีอะเพราะเอาจริงก็ตายกันก่อนละตั้งแต่จะจบ <laughs> โอเคภาพรวมก็เสร็จสิ้นนะครับผมกับสำหรับทางด้านเขาเรียกว่าอะไรนะ ฝั่งรับนะฮะของบาร์นะครับผมอันนี้ผมเปิดไว้ให้ดูนะเผื่อว่าใช้ทำอะไรนะครับผม นะเผื่อใช้ทำอะไรได้โอเคปะ ใช้ทำอะไรได้โอเคปะตรงนี้มีประตูบาร์สต็อกใช่ปะล่ะเออเนาะอะไรอย่างงี้นะครับผม หรือว่าอย่างบริเวณนี้เองก็ได้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่า คือเราเปิดมาฝั่งรับไอ้ฝั่งบุกเขาก็เปิดได้เหมือนกันนะระวังด้วยเช่นกันนะครับผมอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเห็นไหมก็เปิดได้ก็รอสวนได้เช่นกันนะแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นฝั่งบุกมาเปิดนะครับผมแล้วก็จะโยนของเข้ามาเพื่อเคลียร์ไม่ให้เราจะมา trick ตรงนี้ถ้าเกิดเขาเป็นนะ ซึ่งมุมที่เขาจะสามารถเปิดได้จริงๆอ่ะมันก็จะเป็นมุมที่ค่อนข้างถ้าเกิดเอา safe เนี่ยมันจะเป็นมุมนี้ <coughs> ถ้ายังไม่เข้ามานะ ก็จะเป็นมุมนี้เขาจะเอา DM อง DMR ใช่ไหม
Spotted by hostiles. Fall back.
ถ้าเป็นไลออนอ่ะลองคิดสภาพดูนะไลออนอ่ะเปิดตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็นั่งยองๆหรือไม่ก็จะเอาโซเฟียมาก็ได้นะครับผมแล้วก็มา เนี่ยตรงเนี้ยเราก็ต้องมาเช็คนิดนึงนะครับผมแล้วก็
Your location has been compromised.
ฟิวฟิวเข้าไปนะหรือไม่ก็ง่ายสุดคือเขาก็ขึ้นมายืนข้างบนอย่างที่ผมบอกมันก็จะเข้า gap เราอยู่แต่ถ้าเกิดเล่นแบบนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นกันเนาะประมาณนั้นนะครับ โอเคน่าจะหมดแล้วที่เราจะพูดกันสำหรับทางด้านของ Emerald Plain นะครับผมใช้ทั้งหมด10แผ่นนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใช้10ข้างล่าง8ข้างบน2การเจาะหยิบมาได้หยิบมาก่อนเลยป่วนจังหวะเขานะครับผมเพราะว่าเอาจริงๆคือแรงที่ยังไม่สูงมากเนี่ยพอเป็นเรื่องของการเจาะหยิบมาเยอะปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องเดินเข้ามาใส่เราเราก็แค่ยิงให้ชนะเขาโอกาสชนะก็มาแหละถูกปะนะยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องของแบบว่าบนลงล่างอะไรมากส่วนเรื่องบนลงล่างอย่างที่บอกก็คือฝั่งรับ ได้ประโยชน์จากบนลงล่างค่อนข้างเยอะใช่ไหมนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดแฮชไม่เปิดด้วยเนี่ยกลายเป็นว่าฝั่งบาร์พื้นที่ในการยืนสุดท้ายเนี่ยหรือยืนสู้เนี่ยมันจะเยอะนะครับผมบางคนก็อาจจะต่อยอดเป็นในเรื่องของ bullet proof ไม่ใช่ bullet proof deployable shield ก็ได้นะครับผมที่สามารถจะเอามาวางเป็นพิกเซลสู้ในจังหวะที่เป็นแบบว่าหลังจากที่โล่แตกแล้วก็ได้เหมือนกันนะครับผมหรือว่าอย่างที่เห็นที่บอกนะครับว่า operator ที่ผมแนะนำเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีโกโยใช่ไหมนะครับหรือว่าจะเป็นแบบเอามิล่ามาช่วยเอาเดนารี่มาช่วย เอาทางด้านของวาเดนนะฮะยืนกันแฟดได้ทนแฟดได้นะครับผมยืนสวน smoke อย่างเงี้ยสวนคือเลยอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันแล้วตัวของวาเดนเองก็จะมี Nitro Cell กับทางด้านตัวของ bullet ไม่ใช่ bullet proof มี deployable shield ให้เลือกอีก ถือว่าตอบโจทย์อยู่ในจังหวะสุดท้ายที่ซัดกันนัวๆเนาะในพื้นที่แบบเล็กๆแคบๆนะครับ จบ ครบถ้วนสมบูรณ์กับ Emerald Plain 4 site ตอนนี้ก็ ต้องถามทุกคนแล้วฮะว่า ถ้ามีโอกาส ได้เล่นในส่วนของ site บาร์กับเลาส์เนี่ยทุกคนคิดว่าตัวเองจะได้เล่นบาร์เลาส์ขนาดไหนและถ้าเกิดได้เล่นเนี่ย คิดว่า <laughs> มีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าไงดีอะ สามารถที่จะกุมชัยชนะได้สักกี่เปอร์เซ็นต์โดยส่วนตัวของผมเลยนะ <laughs> ผมว่าประมาณสัก 40% ชนะได้นี่ก็บุญแล้วนะครับผมประมาณแค่ 40% เท่านั้น แต่ว่าโดยรวมผมเชื่อว่าถ้าเกิดทีมไหนเขาเตรียมตัวมาดีพอแทบจะการันตีประมาณสัก 80 80 90% ด้วยซ้ำมั้งนะครับผมไล่ๆเคลียร์ไปทีละอย่างงัดไปทีละมุมนะครับผมสุดท้ายระเบิดระเบ้อแทนมันต้องหาจังหวะสู้เอานะดังนั้นก็อยู่ที่ว่าความไวเป็นของปีศาจนะฮะในการ set site ของฝั่งบาร์แล้วก็เล่น aggressive ต้นเกมกับช่วงกลางเกมเอาให้อยู่ในเรื่องของการเจาะใช่ไหมประมาณหนึ่งแล้วที่เหลือก็ นั่นแหละตามหน้างานแล้วเว้ยโอเค เจอกันนะ map อะไรผมยังไม่รู้ขออนุญาตไปคิดดูก่อนนะครับ สวีดัต สวัสดีขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนครับ โอ้ yeah บ๊ายบายขอบคุณครับ